ครับ สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้ก็ พามาชมโครงการใหม่ครับ พามาชมโครงการใหม่กำลังจะ ลงงานนะครับ เริ่มทำโครงการใหม่นะครับ นะฮะ ก็ วันนี้แอบมาดูก่อนว่าที่ที่จะทำโครงการเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะครับ มาตามพิกัดแล้วก็มาดูที่ดินแล้วนะครับ อ่าดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศนะครับ ฮะดูบรรยากาศ ครับ อันนี้ก็เป็นถนน ลาดยางนะครับ ถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ ถนนลาดยางแล้วก็เข้าซอยมาครับ เข้าซอยมาประมาณสัก สิบห้า เมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงที่ดินครับ เป็นถนนเข้ามานะครับ ที่ไม่ได้ติดถนนนะครับ แต่ห่างเข้ามาประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ ห่างเข้ามา สิบห้า เมตร นี่คือแปลงที่ดินครับ นี่นะครับ จากคันดินนี้นะฮะ จากคันดินนะครับ ไปถึงคันดินด้านหลัง แล้วก็ยาวไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ที่ตรงนี้แบ่งประมาณ เก้า แปลงครับ แปดถึงเก้า แปลงนะครับ พื้นที่ก็มีตั้งแต่ สองร้อย ตารางวาจนถึง หนึ่ง ไร่นะครับ นะครับ ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ดูบรรยากาศ ก็เป็นที่นาครับ ต่ำกว่าถนนประมาณสัก ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือถนน ที่จะทำเป็นถนนของโครงการนะครับ ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเอาพวกหินลูกรังหินคุกนะครับมาลงนะครับ นะฮะ และก็เส้นนี้ก็คือถนนสาธารณประโยชน์เดี๋ยวที่เข้ามานะครับ เข้ามาหาแปลงที่ดินนะครับ ก็ติดกับถนนฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลท่าจานนะครับตำบลท่าจานอำเภอองครักษ์นะครับ นะครับ ก็ ถนนฮะถนนลาดยางเส้นนี้ก็จะตรงออกไปฮะตรงออกไปฝั่งนู้นนะครับ ไปถึงถนน ลำลูกกานะครับ ห่างจากถนนลำลูกกาเนี่ย นะครับ เข้ามาประมาณ ห่างถนนลำลูกกาเข้ามาประมาณสักสองกิโลนะครับ ผมก็ยังมองเห็นที่รถวิ่งถนนลำลูกกาอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะครับ นะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ออกไปหาถนนลำลูกกาไกลๆนู้นนะ ก็มองเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ ก็ประมาณการได้ว่าสองกิโลครับเข้ามาหาแปลงที่ดินนะครับ จากถนน เลียบคลองหกวาหรือถนนลำลูกกาเดียวกันนะครับ ถนนเลียบคลองหกวาก็คือถนนลำลูกกาเนี่ยแหละครับ เข้ามานะครับ ห่างจากคลองสิบหกประมาณสักเจ็ดกิโลได้นะครับห่างจากคลองสิบหกนะครับ ประมาณสิบเจ็ดกิโลได้นะครับ นะครับอ่านี่บรรยากาศ ครับ นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูผังกันฮะ ดูผังกันคร่าวๆก่อน อ่า ผมเขียนผังมานะครับก็จะแบ่งลักษณะนี้นะครับ อ่านี่ฮะไอ้นี่ก็จะเป็นถนนลาดยางคือตรงไปก็เป็นถนนลำลูกกาหรือถนนเลียบคลองหกวาเนี่ยนะครับที่ แล้วก็เข้ามาประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับก็จะถึงหน้าโครงการที่เป็น เป็นโครงการที่เราจะทำนะครับก็จะแบ่งมีตั้งแต่สองร้อยตารางวานะครับ แล้วก็ถึงหนึ่งไร่นะครับ นะครับประมาณนี้ฮะประมาณนี้ นะครับ หน้ากว้างหนึ่งไร่ผมวัดคร่าวๆนะครับหน้ากว้างหนึ่งไร่ผมวัดคร่าวๆนะครับ หน้ากว้างจะประมาณสักสามสิบห้าเมตรนะครับสามสิบห้าเมตรนะครับ ลึกก็ประมาณ สี่สิบห้านะฮะสี่สิบห้าเมตรได้นะครับ ประมาณการประมาณนั้นนะครับ หนึ่งไร่นะครับ สามสิบห้าคูณสี่สิบห้าได้นะครับ ที่ ตรงนี้ก็ผมว่า ก็ไม่ได้ห่างไกลนะฮะก็ไม่ได้ห่างไกลก็ใกล้ถนนเข้ามาสะดวกครับทำบ้านสวนได้นะครับที่ตรงนี้ครับทำบ้านสวนได้ นะครับ ราคากำหนดคร่าวๆนะครับ หนึ่งไร่นะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อรองกับเจ้าของเขานะครับยังไม่ได้ต่อรองนะฮะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทลองเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ ถ้าได้สักห้าแสนก็ยิ้มเลยละครับ นะฮะ จะสวยมากที่จะถูกมากเลย นะครับ สองร้อยวาก็จะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าต่อได้สัก สองแสนห้าหมื่น นะฮะ ถ้าว่าทัก สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ผมว่าสองร้อยตารางวาเนี่ยราคาถูกครับไม่แพง นะครับ หาซื้อยากครับราคานี้นะครับโซนโซนนี้นะฮะ นะราคาค่อนข้างหาซื้อยากครับ พอผมสืบแล้วเนี่ยฮะที่ตรงแปลงด้านข้างเนี่ยที่ที่เขาออกไว้แปลงนี้นะฮะ แปลงนี้ร้อยตารางวาครับขายอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับแต่มันก็ติดถนนนะฮะติดถนนดำนะฮะ สามแสน บาทนะครับร้อยวานะครับเขาเขาซื้อมานะครับ เขาซื้อมาเขาก็เหมาะกลางวัดนะครับ นะครับ แต่ของเราก็เข้าซอยมาเข้าซอยมาด้านหลังนะครับเข้าซอยมาด้านหลัง นะครับ เข้าซอยมาด้านหลังสักสิบห้าเมตรนะครับก็มาถึงถนนโครงการนะครับ นะครับ ราคา สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสองร้อยตารางวา ผมมองว่าราคาไม่สูงนะครับไม่สูงนะฮะให้ผมวิเคราะห์แล้วนะครับ พอที่บ้านนะครับห่างจากตรงนี้นะครับบ้านห่างอยู่ประมาณสักห้ากิโลนะครับ ผมซื้อในราคา สี่แสนกว่าบาทนะครับ ถ้า สองแสนห้าหมื่น นี่ผมว่าซื้อได้ครับ นะฮะ แล้วก็ที่ก็ เป็นที่นาครับที่ก็เป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนสักห้าสิบเซนนะครับ นะเรามาจัดสรร ให้มันเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนได้นะครับเป็นบ้านสวนได้ก็คือ ขุดบ่อขึ้นมาทำร่องสวนขึ้นมานะครับทำสวนเกษตรได้นะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็ มานั่งเล่นบ้านสวนปลูกต้นไม้ซะหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้สวยนะครับ นะฮะ บรรยากาศก็ดีครับ อยู่กลางทุ่งนาครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามานะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากได้พิกัด อยากได้ไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เก้า ครับ สองเจ็ด ครับ หกศูนย์ ครับ โอภาสนะครับ ศูนย์เก้า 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 สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ โอภาสนะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ใต้นะฮะ นะ ใต้รีวิวนะครับ ลอง ลองเปิด กดลองดูด้านล่างนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ อยากได้พิกัดแปลงนะครับ อยากได้ให้พามาดูนะครับ ตามล็อกคร่าวๆที่ผมเขียนแปลนไว้นะฮะ ที่ให้ดูแล้วก็เป็นประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้น ที่ตอนนี้ก็ ยังไม่ทำอะไรครับ ยังไม่ทำอะไร แอบมาดูก่อน แอบมาดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้พัฒนาอะไร นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ยัง ยังไม่คุยรายละเอียดกัน ก็แอบมาดูก่อน ที่น่าจะ อีกสักสองสัปดาห์น่าจะได้ลงงานครับ แต่ก็ ถ้าใครสนใจก็เปิดนะฮะ เปิดราคา แล้วนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ